สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ตำราสกิลเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบต่อเนื่องเลย เราเพิ่งจบกันไปในส่วนของสกิลสาย Fighting ใช่ไหม อีก 4 วันถัดไปนะครับ จะเป็นการปิดฉากในการทำตำราสกิลของขั้นพื้นฐาน แต่ไม่ใช่จุดจบของตำราสกิลนะครับ ยังทำต่อนะ อันนี้รอติดตามกันด้วยนะครับ โอเคนะ และในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสกิลสายสุดท้ายสักที นั่นก็คือหมวดหมู่ Shooting นะครับ และสกิลแรกที่นำมาเสนอก็คือ Assault นะครับ ภาพรวมของสกิลสาย Assault นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าจะเน้นไปในการควบคุมแรงถีบของปืน รวมๆแล้วเป้ากลางจอของเพื่อนๆนะครับ ในตอนสาดกระสุนเนี่ย เราจะสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น นี่คือจุดเด่นของ Assault นะครับ เอาแหละ นั่นคือภาพรวม มาดูถึงเรื่องของความสามารถกันดีกว่า ความสามารถที่ 1 ปืนทุกกระบอก และกระสุนทุกชนิดนะครับ จะมีความสามารถในการน็อกดาวน์เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้บนหน้าจอของเพื่อนๆนะครับ จะเห็นว่ากระสุน 9 มม เนี่ย ที่ใช้ร่วมกับก๊อก 17 จะไม่สามารถทำให้ซอมบี้นะครับ ล้มได้เลย แต่การนำ Assault มาเล่นนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เราสามารถยิงน็อกดาวน์ได้แล้ว ในจำนวนกระสุนประมาณ 1 หรือ 2 นัด ต่อการล้ม 1 ครั้ง และแน่นอนว่ามันสามารถใช้ได้ผลกับตอนใส่ Suppressor นะครับ ปกติแล้วการใส่ Suppressor นะครับ จะทำให้ปืนของเราเนี่ยมีอัตราน็อกดาวน์น้อยลง แต่การนำ Assault มาเล่นนะครับ มันสามารถดีดกลับขึ้นมาได้ประมาณ 50% ด้วยกัน โอเคนะครับ เข้าใจเนาะ ความสามารถที่ 2 ปกติแล้วการแบกกระสุนของตัวละครธรรมดานะครับ มันจะแบกได้ประมาณสัก 40 นัดแล้วกัน อันนี้คือยืนพื้นกลางๆ ซึ่งสกิลสาย Assault นะครับ จะมีการเพิ่มเข้าไป 10 นัด หรือ 20 นัด ต่อ 1 stack นะครับ อันนี้ก็ตามแต่ละชนิดของกระสุนด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับกับความสามารถ Ultimate ตัวละครสาย Assault นะครับ สามารถใช้งานการเตะซอมบี้ระหว่าง Holding ได้นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ฟีเจอร์ในส่วนนี้คือเราต้องขึ้นเล็งปืนก่อน หลังจากนั้นกด Space Bar ตามเข้าไปนะครับ ซึ่งการเตะตรงนี้เนี่ยจะนับว่าเป็นการน็อกดาวน์ 100% นะครับ แต่ได้แค่ซอมบี้ธรรมดาเท่านั้น ส่วน Feral ต้องใช้การเตะมากถึง 21 ครั้งด้วยกัน เยอะไหม เพื่อนๆจะมานั่งเสียเวลาเตะ Feral ขนาดนี้หรือเปล่า อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับ ตามสบาย และนี่แหละครับ นี่คือทั้งหมดแล้วของสาย Assault ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้คือผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ